สวยค่ะกะจังว่า ขาวจันพานเลย มันปลูกไว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพี่น้อง งามคัก หอมหอม หอมคักจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามลุงว่าซื้ออีหยัง เดี๋ยวสิลงใต้คลิปให้เบิ่งดอกพี่น้องว่าซื้ออีหยัง ดอกมันหอมหอม ค่ะพี่น้อง หอมคือดอกลาตีนี่ แต่บ่แม่นลาตีเด้ หอมคักพี่น้องนะอยู่สถานที่ พระพรหมนี่ค่ะ มีศาลตาศาลยายนำจ้ะ มากราบเพิ่นก็เลยอั่นมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง มาไหว้เพิ่น ว่างๆมื้อใดว่างก็มาดึงหญ้าออกจากกอมะลินะพี่น้องรกคือดงนี่ ค่ะพี่น้องก็เก็บดอกไม้หอมๆมาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง ค่ะป้าทุเรียนกินแซ่บ เสนอดอกไม้หอมๆให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยายเลียนด้วยจ้า